เฮ้ยแก้วไอ้แก้ว แก้วมึงดูดูนี่ตรงหน้าจอกู ไอ้มดแดง
ไหนวะ
ส่วนตัวนะกูชอบไอ้มดแดงโอ้โหโค้กโค้กของโปรดกูเลย แล้วไอ้ไอ้มดแดงนั่นที่มันเหมือนเป็นขนมอ่ะกูโคตรชอบเลยเว้ย มาละ อือหือ น่ากินมาก แก้วมึงคิดว่าเป็นเมนทอสหรืออะไร
เมนทอสแหละ
อืมก็น่าจะเมนทอสอะ แล้วแม่งมีเอาคาบขึ้นมาให้ดูนะเอาตะเกียบคีบขึ้นมาให้ดูด้วยนะ แม่งจมไอ้เหี้ย เอาตะเกียบคีบขึ้นมาไอ้มดแดง อืม กัดสักหน่อย อืมกรอบเลย ไอ้แก้วมึงคิดว่าไอ้มดแดงแล้วรสชาติมันจะเป็นไงวะ มึงคิดว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอะ สำหรับกูนะมันน่าจะหวานฉ่ำอะ แต่ส่วนตัวนะไอ้แก้วกูอะชอบไอ้มดแดงนะอืมเยี่ยม แก้วมึงคิดว่าไงเหรอ แก้ว
ไหนไหนไหน
อ๋อคือไอ้มดแดงเมื่อกี้ที่เขาจุ่มลงไปอ่ะมึงคิดว่าไงเหรอ
เรื่องนั้นแหละเราคงไม่ได้คิดอะไรมาก
อ่าแล้วแม่งตอนคีบขึ้นมาตอนคีบขึ้นมานะ เนี่ย คือกูไม่รู้รสชาติจะเป็นไงนะแล้วเขามีกัดกัดกินด้วยนะแบบไปกินไอ้มดแดงด้วย ไอ้คุกกี้เหมือนเมนทอสเนี่ย อืมเสียงกรอบเลย แก้วระหว่างโค้กกับเป๊ปซี่มึงชอบกินไหนเหรอ
ทั้งสอง
เหมือนกัน